ครับสวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผู้ที่รักในเสียงพิณเสียงแคน นะครับดนตรีอีสานพื้นบ้านเฮานะครับ ครับก่อนอื่นกับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีนะครับไปยัง <coughs> ผู้ที่รักในเสียงพิณเสียงแคนครับ ครับช่วงนี้อากาศหนาวครับอากาศเย็นนะครับให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพด้วยครับเด้อนะครับ แล้วก็มีแห่งข่าวโควิดนะครับก็ นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผู้ที่ อยู่ในเขต นะครับสุ่มเสี่ยงนะครับต่อโควิดนะครับก็ ให้รักษาสุขภาพนะครับป้องกันตัวเองนะครับ เพื่อนะครับ การอยู่รอดของเฮานะครับเพื่อบ่ถ้ามันบ่สำบายมันก็บ่ดีนะครับเนาะให้ปลอดภัยนะครับกับโรคโควิดนะครับ โควิด-19 นะครับ เป็นการระบาดรอบที่2นะครับ รอบที่2รอบใหม่นะครับนั่นก็ฝากนะครับพี่น้องเฮา รักษาสุขภาพเนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีนะครับ ไลน์มาฝากอีกนะครับที่มาต่อกันกับลายแห่นะครับ ก็สิเป็น ตัวโน้ตนะครับเล่นไปบางหันก็สิเป็นลา ลาโดเรมีซอน อีกรอบครับลาลาสายเป่านะครับเด้อลาโดเรมีซอน มีซอนเลลาทีโดเร มีโด เรมีซอนมีซอนเล มีโดทีลา ลาลา ลาลาซอนลามี ซอนเลเลโดลา ลาลาซอนลามี ซอนซอนเลเล ซอนเลเล โดลา ซอนมีเลเลโดลาครับ เอาไหมนะครับเนาะ ทวนอีกทีนึงครับ ลาโด เรมีซอน มีซอนเลลาทีโดเล มีโด เรมีซอน มีซอนเล มีซอนมีเล มีมีซอนมีเล มีโดทีลา ลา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 ซอนลามี ลาลาซอนลามีลามีซอนเลเลโดลา ลาลาซอนลามีลามีซอนเลเลโดลา ท่อนที่ต่อนะครับ ลาลาซอนลามีลามีซอนเลเลโดลา ลาเสร็จแล้วเราก็มาต่อ ลามีโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมี ลามีโดเรมีลามีซอนเลโดลาโดเลซอนมี โด โดซอนลาโดซอนลามีซอนลา แล้วก็ เล เลลาเรเรโดเลลาเรเรโด ลาเลโดลาเลลาเลโดเลโดลาเรโด มี เลเล มีโดเลลาเลโดเลโดลา โด ลาโดลาเลลาโด ลาโดลาเลลาโดซอนซอนลาซอน ครับ ลาโดลาเลลาโดซอน ลามีซอนเลมีเลโดลา นี่ครับ ลาโดลาเลลา ลาโดลาดา ลาโดลาเลลาซอน ลาโดลาเลลาซอนมีลามีซอนเลมีเลโดลาลาโดลาลาโดลาเลลา ลาโดลาเลลาโดลา ลาโดลาเลลาซอนมี ลาโดเรมีซอนมีซอนเลลาทีโดเร มีโด เรมีซอนมีซอนเล มีโดทีลา ลาลาซอลามีลามีซอนเลมีเลโดลา นี่แหละครับครับก็ฝากไว้นะครับเนาะนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อนะครับอาจสิเวลาเล่นอาจสิบ่คือกันเป๊ะๆปานใดนะครับเนาะ มันก็มีผิดแน่นะครับก็ขอโทษขอกราบขออภัยนะครับเนาะ บางทีทั้งเล่นทั้งไล่ตัวโน้ตมันอาจจะผิดนะครับเนาะ ก็เอาเป็นแนวทางนะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับเอาไปพัฒนาเอาไปเพิ่มไปเติมไปแต่งนะครับให้มันดียิ่งขึ้นเนาะครับเนาะ ครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะสุดท้ายครับรักษาสุขภาพด้วยครับเด้อนะครับปลอดภัยจากโควิดทุกท่านทุกๆคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม